กินข้าวเหรอลูก กินกินข้าวเหรอครับ
ค่ะ
กินข้าว
อ่ามาเร็วเร็วเติมเติมข้าวก่อน
โอ้ ดูอะไรลูกปูเหรอ
อืม
ปู
เอาป้อนให้หน่อย
ปู
เอาป้อนป้อนเลย
ปูอ้ากินกินข้าวอ่ะอ้าปากให้คนดูให้ให้ให้พี่ๆเขาดูหน่อยสิกินกินข้าวโอ้โหเก่งมากเลยครับอ่ะเคี้ยวเร็วเคี้ยวอ่ำอ่ำเอาโชว์หน่อยโชว์กินข้าว อ้ามโอ้โห เอาเคี้ยวเคี้ยวโชว์ท่านผู้ชมหน่อยเอานี่น่าเกลียดมากเลยกินเข้าไปดิเออ อืมกินกินข้าวนะครับวันนี้กินกับอะไรไข่เจีย
ไข่เจี ยว
ว ไว้ น่าเกลียดเคี้ยวให้หมดเลยลูก เก่งมากอืม อืมอะไรครับอืม
อืม
ไข่เจียว อันนี้อันไหนคนไหนพากินลูกคนไหนคนไหนพากินคนนี้เหรอ อันไหนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสองมือลูกสองมือครับ อันนี้คินใส่เสื้ออะไรสไปเดอร์แม
เจ้าหญิง
น อ่ะพี่พิมพ์มาอยู่ตรงนี้สิลูกเนี่ยมาอยู่ข้างๆน้อง อ่ะไหนพี่พิมพ์ใส่เสื้ออะไรคะ เจ้าหญิงเหรอเจ้าหญิงอะไรลูก เจ้าหญิงอะไรคะ
เอลซ่า
เอลซ่าเหรอแล้วพี่พิมพ์กินข้าวหรือยังคะ กินยังลูก
กำลังกิน
กำลังทานเหรอคะอืม อ่า
อืม
ไหนคินกินหมดยังอ๋อเคี้ยวเร็วๆลูกเดี๋ยวท่านผู้ชมดูอยู่ท่านผู้ชมดูอยู่ อุ้ยน่าเกลียดอ่ะกินหกน่าเกลียดอายเขารู้ไหมลูก
โบ
ปู
โบกันน่ะ
ปู
โบ
ปูครับปูพี่พิมพ์ปูรู้จักไหมลูกปู
โบ อืม
ปู อุ้ยตัวใหญ่จังเลยเนาะ อุ้ยทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ปูอะ
โก
ปูอืม อืม อ่ะบ๊ายบายก่อนคินบ๊ายบายก่อนคินพิมพิมบ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายอ่ะคินกินข้าวโชว์โอ้โหเก่งมากเลยบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
น่า น่ารักตัวเลขอ่ะ
ตัวเลขค่ะบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย